ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ
และสวัสดีผู้ติดตามช่องจันทร์ควานซิ่งทุกคนครับ
คลิปนี้ก็จะมาถ่ายปลากัดให้ชมครับ ปลากัดที่เลี้ยงอยู่ก็ มีอยู่ 7 ตัวนะครับตอนนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเอาไปปล่อยสู่หนองธรรมชาติเหมือนเดิมครับ เนื่องจาก กินอาหารสำเร็จรูปไม่เก่งครับ เลยจะไปปล่อยครับ เอาไว้เฉพาะตัวที่กินอาหารสำเร็จรูปครับ จะได้สุขภาพแข็งแรงดีครับ มีอยู่ทั้งหมด 7 ตัวครับตอนนี้ เลี้ยงอยู่ 7 ตัว ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำครับ ให้อาหาร นี่นะครับ ให้อาหารนะครับ ที่หยอดลงไปไม่ใช่กาวตาช้างนะครับ เป็นอาหารสำเร็จรูปครับ เอาใส่นี้ก็ หยอดง่ายดี
Okay. Yeah.
ลองทำตามได้ครับ สะดวกดีครับ ใช้แล้วก็เก็บปิดฝาไว้ ที่เห็น นี่ก็ผักน้ำครับ ผักน้ำก็มีประโยชน์ ช่วยดักตะกอน ไม่ให้น้ำเสียง่ายครับ และก็อยู่ได้นาน อยู่ในที่ร่ม ไม่เหี่ยวครับ ไม่เน่าครับ กินอาหารแล้วก็ ยืดเส้นยืดสายครับ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายสักหน่อย เดี๋ยวจะ ส่งไป ให้สมาชิกครับ ให้สมาชิก เพราะว่า สมาชิกขอมาครับ ท่านใดอยาก ได้ไปเลี้ยงก็สนใจก็ ขอมาได้ครับ เดี๋ยวส่งไปให้ครับ แบ่งกันเลี้ยงครับ ท่านใดที่ชื่นชอบครับ ลองทักทายกันเข้ามาครับ เดี๋ยวแบ่งให้ไปเลี้ยงครับผม รู้สึกว่า บ้านผมเรียกห้าวซะเหลือเกินนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ ลาจากกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ